ขอบคุณนะคะ train แม่ยัง train แม่ยัง
ค่ะอยากให้พูดถึงการจัดการประกวด Senior Star หน่อยค่ะ
ก็ Senior Star นะคะก็เป็นความร่วมมือของ ที พี เอ็น กับบริษัท Senior Star Thailand ใช่ไหมคะเอ่อ International นะคะ
International
แล้วก็ร่วมกับทางกระทรวงพม ก็เป็นสิ่งที่พวกเราอยากจะทำเพราะคิดว่า ในช่วงเวลาที่สังคมจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นมากที่จะต้องปลุกกระแสให้ผู้สูงอายุหรือเราเรียกกันว่า senior เนี่ยนะคะทุกคนเนี่ยได้ตื่นตัวแล้วก็หันมาดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วก็อยากจะให้เขาปล่อยของปล่อยพลังที่เขามีอยู่ในร่างอยู่ในตัวเขาเนี่ยตั้งแต่แบบเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ามากๆเนี่ยออกมาจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ
จุดประสงค์การจัดประกวดนอกจากเอ่อส่งเสริมบุคลากรแล้วอย่างเงี้ยครับมันจะมีอะไรน่าสนใจในการรูปแบบการประกวดที่มันกำลังจะเกิดขึ้นไหมครับเพราะว่าผู้เข้าประกวดก็ต้องพูดเลยว่าอายุแบบหกสิบขึ้นมันจะเหมือนกับเวทีที่ประกวดแบบเด็กๆหรือว่า Gen แบบ Gen X Gen Y อะไรอย่างเงี้ย
รูปแบบมันจะสนุกมาก เพราะว่าเราจะต้องพยายามนะคะ ดีไซน์สร้างสรรค์ challenge ที่เหมาะสมกับวัย senior ด้วย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะต้องเออมองข้ามข้อจำกัดเหมือนกันว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะเป็นการเอ่อเขาเรียกอะไรนะพี่สุทนจะเชื่องช้าจะอ่อมไหมจะเนื้อเนิบนาบนวยเหรอใช่ไหมคะ
ไม่น่า ไม่น่าสนใจอย่างนั้น
ไม่น่าสนใจอ่ะเราจะข้ามตรงนั้นเลย เพราะเราจะทำให้มันน่าสนใจแล้วทำให้สนุกและที่สำคัญนะคะพวกเราอาจจะไม่รู้ว่ากรมผู้สูงอายุของกระทรวงพมเนี่ยมีกิจกรรมมีเรื่องราวมากมายที่เตรียมไว้สำหรับผู้ผู้ที่ชนะก็จะได้มาเป็น brand ambassador ด้วยนะคะถ้าได้ไปดีค่ะอยากจะแบบให้พูดสักนิดนึงว่าเราจะมีวิธี ทางพมเองทางกรมเองจะมีวิธีกระตุ้น ผู้สูงวัยหรือระดับ senior เหล่านี้อย่างไรคะ
เบื้องต้นต้องขอบคุณทีมผู้จัดทั้งสองท่านนะครับว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้สูงอายุ ซึ่ง โดยปกติแล้วกรมทำงานกับคนยากลำบาก ซึ่ง
จ้ะ
โอกาสที่จะมาแสดงอย่างนี้มีน้อยมาก เวทีนี้เป็นเวทีที่ให้ทุกคนที่เป็นผู้สูงอายุที่เรียกว่า senior แสดงศักยภาพของตนเอง บางท่านเนี่ยเก่งแต่เราไม่รู้เราไม่เห็น แต่เวทีนี้จะสามารถดึงท่านออกมาได้นะครับ
อืม
ที่สำคัญคือ เป็นการสร้างแล้วก็พัฒนาท่านในตัวเองให้เป็นเริ่มตั้งแต่สุขภาพทุกเรื่องที่มิติทุกมิติที่เราคุยกันไปเนี้ยที่บนเวที
ค่ะ
ตั้งนะครับทั้งเศรษฐกิจสังคมนะครับจะเกิดขึ้นบนเวทีนี้นะครับที่สำคัญคือพอได้ผู้แทนท่านก็จะทำงานต่อเพื่อ เพื่อเป็นตัวอย่างเป็นตัวเป็นต้นแบบให้กับผู้สูงอายุคนอื่นได้เห็นว่าผู้สูงอายุที่สมบูรณ์ผู้สูงอายุที่มีความสามารถทั้งเจ็ดแปดแบบที่เรานำคุยกัน
อืม ค่ะ
เป็นอย่างไร แล้วผู้สูงอายุคนอื่นเราจะพัฒนาต่อกันอย่างไร อันนี้อันนี้คืออันนี้คือเป้าหมายที่เราอยากเห็นในเวทีนี้
ก็ สรุปว่าทางกรมผู้สูงอายุต้องการสร้างบุคคลต้นแบบ ชี้ให้เห็นชี้นำให้สังคมเห็นว่าถึงแม้เราจะเป็น senior แต่เราก็เป็นบุคคลต้นแบบได้ในมิติหลากหลายแน่นอนแล้วก็ต้องสนุกด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็คือท่านเหล่านี้เป็นหลายท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ มีศักยภาพมาก
ค่ะ
สามารถทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติอีกมากมาย แต่หลายท่านไม่มีโอกาส
อืม
ไม่มีโอกาสที่จะออกมาแสดงความสามารถอะไรให้เราเห็นนะครับผมว่าเวทีนี้การประกวดครั้งนี้นะครับจะเชื่อมโยงกับหลายๆภาคส่วนให้มาช่วยทำงานโดยเฉพาะยิ่งเรื่องคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ผมเองก็ไม่สามารถที่จะดูแลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องอาศัยภาคส่วนต่างๆเข้ามาทำงานร่วมกัน ผมต้องขอบคุณจริงๆ ทั้งทั้งสององค์กรที่มาช่วยเราครับ
อย่างเมื่อสักครู่อะครับได้มีการเสวนาเรื่องเรื่องการเสริมองค์ความรู้ให้กับผู้สูงอายุด้วยอะครับ
ค่ะ
มันจะเอามาเชื่อมโยงยังไงกับการประกวดในครั้งนี้
ก็จะมีคลาสนะคะในเวลา ที พี เอ็น ทำทำเวทีเนี่ยทุกคนก็จะคุ้นเนาะว่าเราต้องมีคลาสมีการอบรม อย่างเช่น อบรมในเรื่องของเราจะเชิญ TikTok Thailand หรือเชิญผู้เชี่ยวชาญในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเนี่ยมาแนะนำเลย ไม่ใช่ว่า senior ทุกคนนะคะจะเล่นอุปกรณ์เหล่านี้เป็น แต่วันนี้เขาจะเป็นแล้วเขาก็จะเป็นเขาจะเก่งด้วย แล้วเราก็จะมีการแนะนำผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาสอนให้รู้ว่า เอ ไอ กับไอ้คนจริงๆเนี่ยมันต่างกันนะ เพราะอะไรรู้ไหมคะวัยนี้เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเป็นวัยที่โดนหลอกธุรกรรมทางการเงินในด้านโซเชียลมีเดียเยอะมาก วันนี้แหละค่ะพวกเขาจะได้รับการเรียนรู้และนำเรื่องราวของการเรียนรู้เนี่ยไปส่งต่อว่าอ่าต่อไปนี้เธอมาหลอกฉันไม่ได้แล้วนะ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราได้ตั้งใจไว้ค่ะ
ก็เหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้สูงอายุด้วย
แล้ว
ค่ะ
กับกับเวทีนี้
ใช่ค่ะ รวมถึงได้เรียนรู้เรื่องราวที่จะดูแลสุขภาพตัวเองให้มันดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ
และส่วนของไทม์ไลน์การประกวดนะครับพี่ปุ้ยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ไทม์ไลน์เราก็จะเริ่มประกวดเริ่มเอ้ยเริ่มรับสมัครกันเลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วเดี๋ยวเราจะนำเสนอเอ่อเวลา timing timeline ต่างๆนะคะ รวมถึงการเก็บตัวติดตามได้ทางเพจ สอง เพจเลยนะคะ ทางเพจ Senior Star และเพจ TPN Global รู้สึก final เราจะช่วงเดือนตุลา
สิบเอ็ดตุลา
สิบเอ็ด ตุลาค่ะ
ทางเว็บไซต์ของกรมผู้สูงอายุด้วย
สถาน
เอ่อแล้วก็เว็บไซต์ทางกรมผู้สูงอายุก็จะลงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้จะแบบแพร่กระจายทั่วโลกเอ่อทั่วประเทศแน่นอนนะคะ ทั้งกรมผู้สูงอายุเว็บไซต์นะคะ ทั้งเพจ ที พี เอ็น แล้วก็เพจเอ่อ Senior Star ค่ะ
และรอบ final นี่จะยิ่งใหญ่เหมือนกับเวทีหลักของพี
โอ้แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะ
พี เอ็น ไหมครับ
เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางแคนะคะ
อยากจะฝากอะไรถึงว่าที่ผู้เข้าประกวดทั้งหลายที่เขาแเออ ตัดสินใจว่าจะมาประกวดนี้ไหม
จริงๆจริงๆวันนี้เรามีว่าที่ผู้เข้าประกวดหลายคนอยู่ตรงนี้นะคะต้องถามเขาดีไหมเรียกเขาเข้ามาได้ไหม <laughs> อยากจะบอกว่าเอ่ออาอาจารย์เล็กค่ะอาจารย์เล็กจะประกวดเพราะอะไรคะ เชิญหน่อยค่ะพี่อรวีค่ะ
อาจารย์เล็ก
เชิญผู้เข้าประกวดหน่อยค่ะอ่า
จริง
นี่ค่ะมานี่เลยค่ะ
ใช่เลยค่ะเชิญตรงนี้เลยค่ะ
อ่ามานี่ค่ะเอาเนี่ยนะคะ <laughs> เชิญเลยค่ะมาค่ะ อันนี้อันนี้เอ่อจะลงประกวดนะคะอ่ะอะไรที่ตัดสินใจให้อยากจะมาลงประกวดเวทีนี้คะ
โอ้โห แค่เห็นกิจกรรมนะคะ อยากอยากเข้ามาร่วมมาร่วมจอยกับกลุ่ม แล้วเราจะได้รับความรู้ ความรู้สิ่งต่างๆที่เรายังไม่รู้นะคะ ได้มิตรภาพใหม่ ได้เพื่อนใหม่ ได้เหมือนได้โลกใบใหม่
โอ้โห
มันเป็นโลกแห่ง เลเหมือนโลกแห่งอนาคตของเรา หลังจากหาโลกแห่งอนาคตจริงๆ
อ่า
เพราะว่าเป็นสิ่งที่เรายังไม่รู้หรือว่า
จริงๆเออ อ่าเดี๋ยวจะได้รู้ค่ะอาจารย์
หรือว่าเรายังรู้แค่เล็กน้อย แต่ต่อไปนี้เราถ้าเราเข้าร่วมกิจกรรมเราจะรู้มากขึ้น
อาจารย์จะไปรำโชว์บนเวทีด้วยไหมครับ
อ๋อแน่นอนค่ะ
อ๋อ ไม่มีพลาด
ถ้า ถ้าเกิดถ้าเกิดขอมาก็ยินดีค่ะ
จัดให้นะคะแล้วพี่อรวีล่ะคะตัดสินใจ นี่คือพูดจริงๆยังมีอีกหลายท่านนะนะคะแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ายังตามตัวไม่เจอ
เยอะเพื่อนๆเยอะ
ทำไมถึงตัดสินใจจะลงประกวดเอออะไรเป็นแรงบันดาลใจ
อ๋อ ก็เห็นความดีของคุณปุ้ย <laughs> พูดตรงๆเลยเป็นคนซื่อเนาะเป็นคนที่ว่า
นี่มาจากจังหวัดเลยนะคะสาวงามจากเลย
ทำให้ อ่า ทำให้ทำให้กับประเทศชาติเนาะเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย
อ่า
อ่า
อืม
เป็นผู้หญิงเก่งก็เลยว่าเอ๊ะ เอ่อความคิดของเขาดีอ่ะเราก็เลยว่าเอออยากสสนับสนุน
ค่ะ
ค่ะ
ก็นี่นะคะอยากจะทำให้เต็มที่แล้วพี่ชื่ออะไรนะคะ
เต็มที่ค่ะ ค่ะ
ชื่อวิลาสินี
แล้วชวนเพื่อนๆมา
พี่วิราสินีนะคะทำไมถึงคิดยังไงคะจะตัดสินใจมาประกวดเวที
ค่ะ เออ
Senior Star
กำลังตัดสินใจอยู่เพราะว่ายังยังไม่เคยมีที่ว่าประกวดหกสิบกว่า
เออ เออนะคะ
ก็ก็เลยนึกนึกเออน่าสนใจดีนะ
นี่จะแจ้งเกิดผิดหรือเปล่าคะหน้ายังดูเด็ก
ตอนนี้เจ็ดสิบสอง
ยังเด็ก
ๆเจ็ดสิบสองโอ้พระเจ้า
อุ้ยตายเจ็ดสิบสอง
ครูเจนเจ็ดสิบสองครูเจนไปเตรียมคลาสไว้นะว่าจะอบรมอะไรยังไงนะคะเจ็ดสิบสองนะคะ
อันนี้คือตัดสินใจเมื่อสักครู่นี้เลยไหมคะหรือว่าเตรียมมาแล้ว
อ๋อมันยังไม่ได้เตรียมเพราะตอนตอนแรกมาก็ไม่ได้
เออ
เชิญมา
คิดอะไรเนี่ยพอเข้ามาฟังดูแล้วเออก็น่า
คิดละคิดละ
น่าน่าน่าสนุกดีเนาะ
เริ่มคิด
อ่าคุณเปิ้
เพราะเมื่อ
อ่า
ลประกวดหรือเปล่า
เปิ้ล
เมื่อเมื่อเมื่อ
ยังไม่ถึง
แล้วมันจะม
อ๋อยังไม่ถึง
ีมันจะมี challenge การประกวดและแคมเปญไหมคะ
มีแน่นอนมีแน่นอนตอนแรกนะคะดิฉันคิดว่าเอ๊ะ challenge speech น่าจะเหมาะแต่ฉันดูแล้วเนี่ย คือคือเข้าใจป่ะเมื่อกี้ฟังกันใช่ไหมนอกจากจะไม่อ้องไม่แล้วเนี่ยดิฉันก็จะหาเวลาตัดไม่ทันเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ครับประกวดสามสิบสามสิบวิไม่พอค่ะแม่
มีแน่นอน ไม่พอค่ะรู้สึกจะให้พูดสักสามสิบนาทีนะคะเพราะแต่ละท่านไม่อ้องไม่นี่แหละคือการบ่มเพาะประสบการณ์ชีวิตที่มันมีอยู่มากมายวันนี้มันถึงเวลาแล้วที่ท่านท่านเหล่านี้จะมาปล่อยของในบนเวทีของเราคือ Senior Star ปล่อยของปล่อยประสบการณ์ของดีมีเยอะแยะพี่ต้องปล่อยออกไปว่าทำยังไงเจ็ดสิบสองชั้นเนี่ยได้อย่างนี้เออ
แม่ปุ้ยคะแล้วผู้ชนะจะได้อะไรคะ
ผู้ชนะก็มีรางวัลเงินสดนะคะ
แสนบาทในรางวัลที่หนึ่ง
สามแสนแล้วก็รางวัลที่สองสองแสนและรางวัล
สองแสน
หนึ่งแสน
ประกวดกี่วัน
อันนี้เป็นอันนี้เป็นตัวเอ่อเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นเอ่อรางวัลเงินสด
รางวัลเงินสดใช่ไหมครับ
แต่จะมีรางวัลที่ต้องไป อะไร Let me in น่ะที่เกาหลีนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่อย่าลืมขอให้ปุ้ยด้วยนะที่ไปทำตัดหนังเตาหนังตาอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะก็อันนี้ก็เป็น
ที่โคเรีย ไอดีไอดี ได้ครับ
Let me in ซึ่งเขาให้เรามาตั้งมูลค่าแบบห้าล้านกว่าบาทเลย
ฝั่งละห้าล้าน
ฝั่งละห้าล้าน
ฝั่งละห้าล้านสิบล้านบาท
เหรอพี่ตายกลับมาลูกผัวเขาจำไม่ได้ยุ่งเลยนะเนี่ยเออ
สิบล้าน ยุ่งเลยยุ่งเลย
นะคะแล้วก็แล้วก็ยังมีรางวัลพิเศษอื่นๆอีกมากมายค่ะ
และส่วนฝ่ายชายอะครับ ที่เขายังไม่กล้าแสดงออกและอยากจะมาเนี่ยแม่ปุ้ยจะเชิญชวนเขายังไงบ้าง
ก็อยากจะเชิญชวนโอ้ไม่ต้องห่วงนะคะโอ้ยังยังไม่ถึง
ขาดคุณสมบัติขาดคุณสมบัติ
อย่าขาดคุณสมบัติค่ะก็อยากจะบอกนะคะฝ่ายชายนะคะอย่าให้ความเป็น Senior Star ของคุณน่ะถูกเก็บซ่อนไว้ข้างใน เรื่องราวผ่านร้อนผ่านหนาวในความเป็นสุภาพบุรุษของคุณหรือแม้กระทั่งจะเป็น แอล จี บี ที เราก็ไม่ติดค่ะมาเถอะค่ะมาบอกให้โลกมันรู้ว่าในชีวิตของฉันเนี่ย เป็นยังไงเออ
อ๋ออันนี้คือเปิดหมดเลย
มีค่ะเพราะมีฝ่ายชายเรายังถือว่าเป็นประชากรชายใช่ไหมเขาบอกว่าเนี่ยมาได้ไหมแต่ว่าเป็นแบบ แอล จี บี ที นะบอก
แต่แต่เราให้เลือก
ทำไม เออให้
ให้เลือกใช่ไหม
เราให้เลือกให้เลือก
เลือกใช่
ครับว่าจะเลือกอยู่ฝั่งชายหรือฝั่งหญิง
อยากอยู่ฝั่งไหน ใช่ใช่
ใช่ เป็นประชากรชายหรือประชากรหญิงเลือกได้เลย
นี่ลูกๆก็ส่งคุณแม่ได้
ได้ลูกส่งคุณแม่มาเลยค่ะ แล้วงานนี้คิดว่าลูกๆนะคะคุณหลานทั้งหลายจะส่งคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมาประลองยุทธกันซึ่งท่านอธิบดีบอกแล้วว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีอันนี้ดีนะคะท่านที่ทำให้ หน่วยงานราชการเนี่ยเข้าถึงประชาชนเดี๋ยวขอท่านอธิบดีมาตรงนี้นิดนึงนะคะ เอ่ออยากจะให้ท่านอธิบายถึงว่าเมื่อกี้ท่านพูดได้ได้ปุ้ยประทับใจมากว่าเราจะมีการใกล้ชิดระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนมากยิ่งขึ้นเพราะอะไรคะท่าน
เป็นเป็น เรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
เวทีเนี้ย
ค่ะ
เป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนเราไม่เลือกชั้นวรรณะ
ค่ะ
ว่าเป็นใครมาจากไหนรวยจน
ไม่เกี่ยวเลยค่ะ
ไม่เกี่ยวเลยเพศไหนก็ไม่เกี่ยวเท่าเทียมกันหมดนะครับหลักการคือหกสิบปีขึ้นไปเป็นผู้สูงอายุตามกฎหมายก็มีสิทธิ์มาสมัครเข้าเวทีนี้ที่สำคัญคือ
ค่ะ ค่ะ เออ อืม
เชิญชวนให้มาเยอะๆเชิญชวนให้มาเยอะๆนะครับคือ หลักของกรมเองก็คืออยากให้ผู้สูงอายุ มามาอยู่ในสังคมมากขึ้นออกมาทำกิจกรรมในสังคมมากขึ้นไม่อยากให้อยู่บ้านไม่อยากให้ติดเตียง
กล้าแสดงออกอืม ค่ะ ถูก มันหงอยอ่ะเออ
ครับหลักก็คือทำยังไงให้มาอยู่สังคมเหมือนสองท่านเนี้ยนะครับมาทำกิจกรรมร่วม
ค่ะ
อย่างน้อยไม่ได้รางวัลแต่มาเห็นเพื่อนมาทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเพื่ออย่างน้อยก็พัฒนาและกระตุ้นตัวเองไม่ให้อยู่นิ่งอันนี้คือเป็นหัวใจของโครงการนี้อันหนึ่งที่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 ผลพลอยได้ที่ว่านะครับก็คือ
ใช่
ไม่อยากให้ท่านอยู่บ้าน
ใช่
อยากออกมาสู่สังคมให้เยอะๆนะครับที่สำคัญก็คือท่านออกมาเนี่ย
เขา
ท่านก็ดูแต่งองค์ทรงเครื่องสวยมาก
เออ สวยงาม
พัฒนาตั้งแต่ตั้งแต่เท้าจนถึงศีรษะนะครับ
โอ้โฮ
ถูกต้อง
ไม่ได้ออกมาเฉยๆแน่นอนนะครับ
แน่นอนค่ะ
นะครับ อันนี้คือการพัฒนาของผู้สูงอายุ
ค่ะแล้ว
ทราบว่าแคมป์อ่ะค่ายเข้าค่ายท่านทราบว่ามีค่ายด้วย
ทางกรมทางกรม เออใช่มีค่ายต้องเก็บตัวค่ะไปนอนด้วยกันนะคะอืม
มีค่าย มีการ มีการพัฒนามีการสร้างความสัมพันธ์มีเพื่อน
เออ
ที่ที่อยู่ในรุ่นเดียวกันนะครับ ก็เหมือนอ่าวัยรุ่นทั้งหลายที่เป็นเป็นรุ่นรุ่นอ่ะเพราะว่ารุ่นนี้อาจจะเป็นรุ่นแรก
ใช่
อาจจะอาจจะเป็นเออ
เอาไม่แน่นะท่านอธิบดีอาจจะมีซีรีส์ใหม่เกิดขึ้นเรื่องรักใสๆของวัยสตาร์เออของวัย
<laughs>
senior
ท่านอธิบดีครับสำหรับตำแหน่ง Ambassador เนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง
ทำอะไรบ้าง
เรานั่งคุยกันเรื่องแรกก็คือต้องดูแลผู้สูงอายุเป็นผู้แทนผู้แทนภาพรวมทั้งสามองค์กรเราเนี่ยแหละอ่าอ่านะครับผู้แทนอาจอาจไม่
เป็นเขาเรียกเป็นบุคคลต้นแบบ
อ่าบุคคลต้นแบบแล้วก็อ่าเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นนะครับ
อืม ค่ะ
ท่านก็จะมีข้อดีของท่านเรื่องอะไรบ้าง ท่านพัฒนาตัวเองเรื่องแรกสุขภาพท่านแข็งแรงแน่นอน
ใช่
เรื่องดูแลตัวเองยังไงก่อน ก่อนที่จะไปดูแลคนอื่น
ค่ะ
อันนี้เราเราต้องต้องชมเชยท่านแหละ คนที่มันเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าดูแต่ละท่านดิ
โอ้แต่ละท่าน
ผมอายผมอายนะครับ
งงมาก
ผมยังบอกอายผมว่าพุงยุ้ยนะท่านมีเลยนะครับ
แสดงว่าตำแหน่งนี้ก็จะได้ร่วมงานกับทางพม
เอ่อ แน่นอนแน่นอนนะครับ
ใช่ได้ร่วมกิจกรรม
ทั้ง
ก็ไป
อะไรมากมายหลาก
ปีตลอดทั้งปีเลย
อ่าไปดูแลผู้สูงอายุที่ยากลำบากกับพวกผม
หลาย
ไปเยี่ยมพี่น้องที่ต้องการความช่วยเหลือท่านก็จะเป็นกระบอกเสียงให้กับผมกับคนอื่นๆว่าภาครัฐทำเรื่องอะไรบ้าง
อืม
ภาคเอกชนทำอะไรบ้าง อันอันนี้คือเราอยากเห็นแล้วอยากจะเกิดขึ้น
มันมีประโยชน์มากนะคะมันมีประโยชน์มากที่ทางท่านอธิบดีได้เล็งเห็นแล้วล่ะว่าถ้าเรามีบุคคลจริงๆเป็นบุคคลต้นแบบจริงๆเนี่ยควบคู่ไปกับทางกรมนะคะออกไปพบปะประชาชนออกไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับกลุ่มคนผู้สูงอายุตัวเป็นๆเลยเนี่ยมันก็น่าจะดีกว่าเราพูดไปเองถูกไหมคะอันนี้ดีเยี่ยมมาก
และทาง Senior Star ครับในอนาคตจะมีเป็น international ไหม
ก็มีแน่นอนค่ะอ่า
เรามองมาที่ตอนนี้เกาหลีนะเกาหลีเกาหลี
ค่ะใช่เรามองค่ะ คิดว่าเราอยากจะทำให้สังคมผู้สูงอายุของไทยแลนด์ของเราเนี่ยเป็นสังคมผู้สูงอายุต้นแบบด้วยเหมือนกันให้ทั้งโลกเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นการดูแลทางรัฐสวัสดิการจากกรมผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมมั่นคงของมนุษย์แล้วก็ภาคเอกชนต่างๆเนี่ยเราจับมือกันได้เป็นอย่างดีแล้วก็จะทำให้สังคมผู้สูงอายุหรือ
ไทย
Aging Society ที่จะเกิดขึ้นอย่างเต็มตัวในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยทรงประสิทธิภาพที่สุดค่ะ
ครับ
ค่ะอยากให้แม่ฝากถึงเวที
ว่าสมัครที่ไหนยังไงบ้างครับ
ก็
ใช่
เอาอีกครั้งนะคะเตรียมเลยค่ะเว็บไซต์ของกรมผู้สูงอายุ
ธุรกิจการผู้สูง
นะคะแล้วก็ทางเพจ TPN Global กดเข้าไปมันก็จะตึ้ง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 ง่ายแค่กดนะคะแล้วก็ทางเพจของ Senior Star นะคะกดเข้าไปก็จะมีใบสมัครรอท่าไว้เลยค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครั
ขอบคุณค่ะท่านขอบคุณ
บ
เดี๋ยวขอขอมองกล้องก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เชิญไปท่านเชิญเชิญเชิญ
<laughs>